เอาพี่น้องผมครับ สวัสดีครับ กับช่องอีสานบ้านข่อย มาเจอกับบ่าวมีทุกเช้าวันอังคารอยู่ที่บ้านบ่าวมี บ้านทักสร้าง ตำบลไพร อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร พี่น้องผม มาเจอสินค้าแบกะดิน แล้วก็ความสวยงามของทางบ้านบ่าวมี แบบนี้ทุกเช้าวันอังคาร บ้านทักสร้าง ตำบลไพร อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเฮามีหยัง อาจสิเหมือนเดิม แต่มันก็ต้องมีช่วงว่าเพิ่มเติมเข้ามาด้วยความสวยงามนั่นล่ะพี่น้อง เฮามาเบิ่งกัน เดี๋ยวจักแป๊บหนึ่งให้เพลงมันเซาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันผิด ข้าวจี่ก็มี เห็นบ่ ข้าวจี่บรรลือโลกของเฮา สูตรนี้บ่มีผู้ใดเปรียบ บ่มีผู้ใดเทียบ บ่มีผู้ใดปาน แกงหน่อไม้ส้มใส่อีหยังเฮาบ่ทันเห็น ใส่ปลาข่อ ใส่ปลาข่อ โอ้ นี่ปลาข่อ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาข่อพี่น้อง ถุงละ 30 ถืกปานได้ฟรี ฮะ 20 บาทน่ะ 20 บาท 20 บาท บ่าวมีเว้าผิดต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาเฮามาทางพี้ โอ้ย ตาย บ่าวมีนี่แม่ แต่แม่นลืมแม่นใด ทุเรียนบ่แม่น 60 เด้อ ที่เฮ็ดออกไปก่อนหน้านี้ 60 นั่น บ่าวมีทำท่าทายเลข 60 ซื่อๆ แต่ว่ากิโลที่แท้จริงประมาณนี้นี่ ก็มาตรฐานอยู่ดอกพี่น้องผม เดี๋ยวถ้ากินนำน้องนุ่งลูกหลานเขาซื้อ เฮาก็ขอกินนำเขาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไป เสื้อผ้าหน้าแพรเฮาก็มี ส่วนเขียงหมู ช่วงนี้เนื้องัวมันมีแนวผิดพลาดบางประการเกี่ยวกับโรคภัยเฮานั่นล่ะ บาดนี้ก็ขอเป็นเขียงหมูมาละกันเนาะพี่น้องเนาะ หมูบ่อยู่ในส่วนที่เป็นพาหะนำเชื้ออีหยัง แม่นุชจัดกับพ่อเถียนจัดใหม่เลย สองตัวเคียงๆ มื้อนี้พี่น้อง ฟ้าวมาเอามาซ่าเบิด อดเสียใจพี่น้อง เทิงเต้นเทิงขาย มันขายบ่ทันพี่น้องผม คนหลาย หมกอีหยังแม่ใบ
หมกหน่อไม้สดค่ะ
หมกหน่อไม้สด จักบาทบุ
10 บาทค่ะ
10 บาทปานได้ฟรีพี่น้อง ผู้ลางคนว่าหมกใหญ่ใส่แต่ข้าวเบียร์บ่ บ่แม่นเด้อ หน่อไม้เน้นๆ เด้อนั่น ไขเบิ่งซะก่อน ซีมพร้อมซะก่อน ให้เอาห่อที่ซีมหรือเอาห่อใหม่
ซีมพร้อมพุ้นแหล้ว
ซีมพร้อมได้ ข้าวมันไก่เฮาก็มา เค้กเก้าเคียงๆ ข้าวมันไก่ยิ้มสวยตัวนี้ ข้าวมันไก่ยิ้มสวย เจ๊หิมได้หยัง บักหอย บักเขือรวม ส้มงัวแม่นบ่
ส้มหมู
ส้มหมู เพราะว่างัวตอนนี้เขาบ่ไอ้นี่เนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงมันๆ พี่น้อง จ้ะ บักม่วงมันๆ ใหม่ๆ ปิดใหม่ๆ เลย เห็นขวดอยู่
ใหม่ๆ ล่ะเนาะ
ปิดใหม่ๆ เลย แล้วก็เป็นหมกอีหยังของคุณแม่หนู
หมกหน่อไม้สดลูกหลาน
ท่อหัวบ่าวมีนี่ หมกหน่อไม้
10 บาท
ของแม่ผู้ใหญ่สูตรป่นก็เหลืออยู่สองสูตร
บ่สด
คุณแม่พาต้มแกงหยังบุ แกงไก่ แกงไก่อูหน่อไม้ บักยางผู้ใด บักยางคุณแม่พาคือเก่าบ่
ยาง 20 บาท 20 บาท
อุ้ย หน่วยนี่ก็มาตะอ่อนซ้อนเด้อพี่น้อง บักยางนางเอกจอย
จอยได้บักหลาย 20 บาท
อุ้ยตาย คันว่าของเจ๊จ้อยก็สิว่าสิดึงซิม เพิ่นละแนมมือบ่าวมีอยู่ลับๆ อยู่ บ่ซิมดอก ก็จับซื่อๆ ว่ามันงาม บักยังเหลือบักเอ็มอยู่ บักเอ็มเขาไปเอาคือสี่ห้าพุ่น หมกหน่อไม้สดของเจ๊ล้านนี่ เดาบ่ผิดดอก แต่ว่าบักมีบ่ตำ
บักมีแก้เบิดแล้ว
คุณเกษตรนักสู้ของเฮา ผักบุ้งแก้ว เบิดสูตร บ่ โอ้ บ่ได้เก็บ บ่ได้เก็บ ครับ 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 บ่ได้เก็บ โอ้ย ผู้ใดมาสั่งหาปูมาขายได้
นะครับ
เอาแจกบ่มีบ่มื้อนี้
คือคุณแม่
หาปูมาขาย หาปูมาขายได้
มื้อละ 10 กว่าตัว
10 กว่าตัวก็ได้หีบหนึ่งอยู่ตัว
คนได้ตั้งศพนะครับ สวดอภิธรรม
นี่แหละครับ ความสวยงามของหมู่บ้านเฮา ขายแบะกะดิน แบบนี้ มีฮอดสะตอบาดนี่
ซึ่งนะครับ ก็
บักแตงมาหอม
คืนแรก
ร้อยแรกล้านก็ยังมายังมีคือเก่าเด้อ ผู้ใดก็ได้
สำหรับมื้อแลงนะครับ ก็คงจะเป็นอีกคืนหนึ่ง
แต่ก่อนใหญ่ๆ งามๆ พี่น้อง เห็ดเฮา เห็ดโลเท่าใดล่ะ โล 90 เห็ด ก้อนบักเอฟ ไปได้มาแต่ไสผักติ้วมาเป็นตาเงิดแท้พี่น้อง
เอากำลังปง
โอ้ เตี้ย ข้อยว่ามันเกิดยามแล้งบ่แม่นบ่
เอา
เฮ้ย นี่ก็ยามแล้งอยู่แล้วเนาะ
ฝนก็
ผักติ้ว ฝนตกใส่ก็เกิด ข้อยหาเบิดคืนข้อยได้เจ็ดแปดตัว ซบละเท่าไหร่ก่อน
20 บาท
20 บาทพี่น้อง ปานได้ฟรีเด้อพี่น้องเด้อ ซบละ 20 บาท
นะครับ สำหรับผู้ที่เป็นเจ้า
อันนี้เฮานับตัวเฮากะเอา
นับตัว
เออ ผมว่ามันท่อกันเป๊ะ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่คิดว่าถุงนี้น้อยถุงนี้หลาย เจ้าได้ท่อกัน เจ้าได้ท่อกันนะครับนะ เออ บ่ต้องไปจับไปพีแบบนี้เนาะครับเนาะ บ่ต้องไปจับไปพี
เอาไปป่นบ่
ท่อกันพี่น้องผม ท่อกัน เอา เพื่อเป็นการประเดิม เดี๋ยวเพื่อนเอา เจ้าใส่ถุงไว้ข่อยเลยเด้อ สองตัว ไอ้สองศพนี่เด้อ เอา สองศพนี่ละ ใส่ศพไว้ โอเค เอา คันซ่ามันก็สิบ่ได้กิน คันซ่ามันก็สิบ่ทัน เฮาต้องเอาพี่น้อง เฮาต้องเอา นี่ล่ะความสวยงาม บักหอยนี่ เห็นบ่ พอมาบ่ทันเบิดแล้ว แม่งขี้เถ้าเบิดเลย บ่ทัน ว้าว ว้าว เอามาเฮ็ดทองวัน ฮะ บ่ได้ ข่อยบ่ ข่อยตื่นสวย เมื่อคืนข่อยถ่าเปิดประตูให้หนุ่ยมันตี 1 เที่ยงคืน เป็นจั่งใดพี่ปอมิดลุกไปล่ะ ตีดาก ตีดาก ตีดากผู้เฒ่า ใส่ก่อน หมูมาอยู่ มาอยู่ แม่นุชเอาขามาสองตัวพุ้นละ ทันอยู่ดอก
ไปแล้ว ม่วนว่า
โอ้ย เห็นอยู่ ผู้ใดบ่ทันเห็นแมงขี้เต่าก็ต้องเห็นล่ะ เอ้า เบิดแล้วซั่นบ่ โอ้ย แมงขี้เต่าเขาเจ้าเหมาเบิดเลย มีแต่เขียดจ้าเต้นโด่งเด้งโด่งเด้งอยู่พี่น้อง เขียดจ้าหน้าเต้นโด่งเด้ง ตะเก่า คุณแม่สารเฮาก็หาเก่งๆ เด้ หาไอ้นี่ เขียดจ้าหน้า
หอยบักหอย หัวบักหอยเด้อ
หัวบักหอย
20 บาท 20 บาท
20 บาท อุ้ย หัวบักใหญ่ หอยหยัง หอยโข่ง หอยเชอรี่เฮา หอยเชอรี่นะครับ เป็นหอยโข่ง 20 บาทมันก็บ่ได้ล่ะคุณแม่
การเช่าที่ดินนะครับ ตามข้อ
เห็นบ่ คันแม่นบ่าวมีบ่เอาไว้ก็คือบ่ได้เลย สองถุงนี่ แป๊บเดียวขาด แต่ผักติ้วยังสิเบิดอยู่ โอ้ย ตาย ก็มาขายดีครับในตลาดบ้านนาสร้างนี่ ใส่ชูรสคู่แนวบ่พี่น้อง ฮะ
สปก.
อู้ เป็นตลาดแซ่บแท้ เป็นตลาดแซ่บพี่น้อง นกตัวงามๆ เด้อพี่น้องเด้อ นกตัวงามๆ จักบาทล่ะ
ที่ ค.ศ. นะครับ
บักยาง บักยางเจ้าก็เอามาบ่
1204 นะครับ
บักยางของคุณแม่ถุงละ 20 ถืกปานได้ฟรีพี่น้องเอ้ย
27 มีนาคม
ครัวสิไปต้อยกินเนาะแม่เนาะ
2568
อยู่มันป้าหวายพุ่น ครัวสิไปต้อยกินได้ เอาบักยางนี่
จังหวัดยโสธร
มันบ่แม่นหาง่ายๆ เด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วได้ ซ่าเบิด
ความว่านะครับ ตามระเบียบ
ซ่าเบิด อดแล้วก็เสียใจพร้อมนะ ข้อยบอกให้ นี่ ทุกเช้าวันอังคารอยู่บ้านนาสร้าง ตำบลไพรทรายมูล ยโสธร ทุกเช้าวันอังคาร
ใกล้ตัวพี่น้องนะครับ
หมู อะไรหมู
ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวพี่น้องนะครับ เรื่องที่ดิน
กล้วย
ของ สปก. นะครับ หรือว่า
แกง
อาการปฏิรูปที่ดิน
แกงหน่อไม้
นะครับ
แกงหน่อไม้ใส่บักอึ
จุ่มนะครับพี่น้อง
แล้วก็ตุ๋นไก่เนาะ ไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำ คันผู้ใดบ่เคยเห็นไก่ใต้น้ำมาเบิ่ง
ลาบเบิดแล้ว
โอ้ย ลาบเบิดมื้อนั้นบ่ได้ใส่ถุงไว้ให้แม่นบ่
ข้อ ปก. นะครับ ว่าด้วย
เป็นว่ามาถามมาสั่นกะเลย
โอ้ย เสียดาย ป๊าด ถั่วหน่วยไข่ห่านนี่
ห่านมันเป็นตัวแบบไหนฮะ
เป็นตัวขาวๆ คอยาวๆ
แม่นบ่ จำบ่ได้แล้ว
โลเท่าไหร่บุ
โลละ 100 จ้า
โลละ 100 ก้อนบักเอฟ ก้อนบักใหญ่ โตบักเอฟ ก้อนบักใหญ่
ทางมรดก
เนี่ย บ่มีบอกตัวละบักอือเนี่ย ถ้าบ่มีว่า โอ้ย ข้อยอยากหวานว่าซั่น มาขอเราโลด มาขอเอา จริงๆ เราก็อยากแจกนั่นล่ะ แต่เราว่าย้านพี่น้องว่าซื่อก็เลยแอบแฝงขาย แต่จริงๆ ขอได้ แกงปลาก็สิบ่ยั้งเลยเด้อ ข้าวจี่ ข้าวจี่อีหลีบ่ครับนี่
และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ฉบับที่ 2 ปี พ.ศ. 2566 แก่เกษตรกรนะครับ แล้วโดยนะครับ บ่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายนะครับ ก่อนวันที่ ที่ระเบียบนี้นะครับ มีผลบังคับ
เป็นขมิ้นยังไงใส่
ให้มาดำเนินการนะครับ แก้ไข
ขอทอดอีกได้บ่นี่
การครอบครองที่ดินกับ ส ปก. จังหวัดยโสธรภายในนะครับ 2 ปี ภายใน 2 ปี
กลับมา ภายใน 10 นาทีออกไปแล้วตัวหนึ่ง เหลืออยู่ตัวเดียว คันบ่มีไปอีก 10 นาที เขียงหมูสิบ่ยั่งเลย ขาด พี่น้องกล้าเว้าเลยว่าขาด ฟ้าวมา
ยังอยู่เขียงแต่ว่าหมูบ่ยัง
คุณแม่บอกว่ายังแต่เขียงหมูบ่ยัง ก็แล้วกันน่ะ เนี่ย กองเอเล่ไว้อยู่เบิดล่ะ
ผักอันนี้เอิ้นเขามาซื้อเอาแน่นี่
ผักอีหยังบุนี่ ผักเม็ก
ชะอม ชะอม ชะอม
ชะอม ชะอมเอิ้นคนมาซื้อไก่ตัวคันอยากได้ เอาไปต้มไปแกงไปลาบมา บ่เขียนราคาไว้แสดงว่าตัวหนึ่งบ่เกิน 150 บาท เราจัดให้แน่นอน นั่น เว้าถืกอีกต่างหาก เอ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองอะ
นะครับ ในพื้นที่นะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม พูดความสวยงาม ความสวยงาม
ดำเนินการแจ้งการครอบครองที่ดินนะครับ เพื่อขอรับสิทธิ์